สามัคคีเด้อแม่เด้อ นะครับคนสวยโพธารามคนงามบ้านโป่งสาวคิ้วโก่งมาไตรสามัคคีของเราเช่นเดียวกันนะแม่นะขอบคุณขอบคุณน้ำใจคุณนางสาวเปรมฤดี เปรมฤดีปทุมทองของเราจากเดชอุดมอุบลราชธานีหนึ่งร้อยบาทจากนั้นคุณพ่อสุพรรณสุพรรณของเราจากศรีขอรภูมิสุรินทร์หนึ่งร้อยบาทเจ้าลูกเด้อนะครับจะมีส่วนจิตขอไข่ขอบคุณน้ำใจสาธุชนคนใจบุญของเราจากใกล้ไกลที่ใดก็ตาม
วัตถุประสงค์ของเราคืออย่าง
นะลูกเนาะ
รัชนีถ่ายตรงนี้ให้หน่อย
นะครับที่ วาสนาก็เดินทางกันมาขอบคุณขอบคุณคุณแม่ครับเสียงลงมาเด้อนะครับ พอความงามกันแบบนี้เสียงก็ขอทานออกน้องเรา นะครับในหมู่แม่สุขุมจะสร้าง ขอบคุณขอบคุณนะครับกับน้ำใจของเรานะครับก็เดินทางกันมาขอบคุณแม่ แม่หามาจากไหนครับ โอ้ยอยากกินแล้วนะการต้องกันเลยครับ เออ บอกเคยมา
มาแม่ไปให้ยายดู
ขอบคุณขอบคุณ